เพื่อนๆมาชมดอกกุหลาบพันปีนะคะ กำลังเบ่งบานสวยงามจ้าทุกคน ไปเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆ กุหลาบพันปี ไม่เชิงสีแดงนะคะสีแดงอมชมพู กำลังสวยจ้าเพื่อนๆว้าว สวยเวอร์วังอลังการมากจ้าทุกคน สวยสวย สวยมากนะคะเพื่อนๆ มีผึ้งมาตอมไต่ด้วยนะจ๊ะทุกคนว้าว ดอกตูมก็มีนะคะมีทั้งดอกตูม ดอกบาน สวยมาก สวยเวอร์วังอลังการมากจ้ะเพื่อนๆ ว้าวเดิน ไกลเหมือนกันนะคะรอบต้นเนี่ยก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะเพราะว่าพุ่มมันใหญ่มากนะคะทุกคน พุ่มใหญ่มากจริงๆ พาเพื่อนๆเดินนะคะ เดินจากเมื่อกี้เสร็จแล้วก็อุ๊ยกระต่าย เดินจากเมื่อกี้ก็ไปเสร็จสิ้นที่เก่านะคะเดี๋ยวดูว่าจะเดินรอบได้ไหม อุ๊ย รอบเดินไม่ได้นะคะทุกคน เดินไม่ได้จ้าเพราะว่ามันเดินไม่ได้นะคะมันตันค่ะทางตัน เสร็จแล้วเขาก็จะมีดอกไม้ กำลังขึ้นอีกนะคะ ยาวเหยียดเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวรออีกสักประมาณ2 อาทิตย์มันก็จะขึ้นมาใหม่นะคะ ตุ่มๆไหนดูสิ อุ๊ยมันออกไปแล้วหนึ่งงวดแล้วนะคะทุกคน อันนี้งวดที่2โอ้มันแห้งไปแล้วนะคะเกิดไปแล้ว แห้งไปแล้วนะจ๊ะบางส่วน ว้าวดูดูดู สวยมากนะคะเพื่อนๆว้าว ไป แล้วเราเดินกลับไปที่เก่านะคะ สวยเวอร์วังอลังการนะจ๊ะ ดอกกุหลาบพันปี ขณะนี้กำลังเบ่งบานทั่ว อังกฤษนะจ๊ะทุกคนเพื่อนๆ ขณะที่ดิฉันถ่ายนี่ก็ประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะคะทุกคน เวลา5 โมงเย็นแล้วจ้า ว้าว สวยจริงๆ โอเคนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว ขอถ่ายกับดอกไม้ด้วยนะจ๊ะ สวยๆ โอเค สวยจริงๆ